สวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมและรับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กค่ะคลิปนี้จะมาอัปเดตนะคะรถ มอเตอร์ไซค์ให้ได้ชมกันนะคะตัวนี้เป็นเวฟ110นะคะตัวท็อปนะคะที่ออกมาใหม่นะมีโลโก้สีทองตัวนี้จะเป็นโลโก้นะคะแล้วก็มีSpecial Edition ด้วยนะคะตัวท็อปมี2สีค่ะก็คือสีขาวแล้วก็ สีดำนี่แหละนะคะจริงๆแล้วรถมอเตอร์ไซค์นะถือเป็นยานพาหนะที่ตอบโจทย์การเดินทางในชีวิตประจำวันด้วยความคล่องตัวประหยัดแล้วก็รวดเร็วนะคะเหมาะสำหรับ มือใหม่นะคะที่เริ่มใช้งานแล้วก็สายเที่ยวที่ชื่นชอบการขับขี่แบบธรรมชาติด้วยนะคะกับหลากหลายฟีเจอร์ของเขานะคะแต่ที่ประหยัดจริงๆเนี่ยนี่ชอบตัวนี้ของเขามากเลยนะคะเจ้าตัว ที่แขวนอเนกประสงค์เนี่ยนะคะแล้วก็มีช่องเก็บน้ำด้วยนะคะ แล้วก็นี่มีที่ชาร์จ USB นะคะไฟหน้า LED ใหม่ไฟท้ายใหม่ด้วยนะคะในช่วงหน้าก็จะเป็นไฟท้ายเขาสวยนะคะนี่ก็จะเป็นกุญแจนิรภัยนะคะ ในส่วนของ นี่นะคะ ที่ชาร์จ USB นะคะ USB-C ไปที่ไหนก็ไม่กลัวแบตโทรศัพท์หมดนะด้วยช่องชาร์จที่ ชาร์จไฟสำรองนะคะ USB-C ชาร์จไฟได้ทุกที่แบบไม่สะดุดนะคะรวมไปถึงมั่นใจด้วยสวิตช์กุญแจนิรภัยนะคะพร้อมม่านปิดช่องกุญแจนะคะช่วยป้องกันการโจรกรรมนะคะจอดไว้ที่ไหนก็อุ่นใจรวมไปถึงช่องเก็บของอเนกประสงค์ด้านหน้านะคะใส่ของได้พอดีนะคะหยิบใช้งานแบบสะดวกด้วยนะคะตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะคะเวฟ110ที่ไม่มีไอนะคะทุกคนนี่ด้านหน้าไฟเลี้ยวเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ ตัวท็อปก็จะมี Special Edition นะคะเป็นโลโก้สีทองนี่ด้านหน้าเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือโฉมใหม่นะคะกับฟีเจอร์ใหม่ของเขาด้วยนะคะดีไซน์ใหม่ก็ทันสมัยค่ะแต่ก็ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นเวฟไว้อยู่นะคะทุกคน ตัวรถก็จะปรับลุคให้โฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นนะคะไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายปรับใหม่เป็น LED ทั้งหมดนะคะแล้วก็เพิ่มไฟเลี้ยว ดีไซน์ใหม่เข้ามานะคะเสริม มุมมองให้กว้างขึ้นนะคะโดยรวม มิติแล้วนะโดยรวมทุกมิติแล้วนะคะตัวรถก็ลงตัวนะคะ โดยการ เล่นเด่นนะคะเด่นเด่นเด่นจริงๆนะคะด้วย เส้นสายที่ทันสมัยนะคะให้เลือกหลายสไตล์นะคะทั้งรุ่น ล้อนี่ก็จะเป็นล้อซี่ลวดนะคะล้อซี่ลวดแล้วก็ล้อแม็กแล้วก็ตัวท็อปนะคะแต่แล้วก็จะเป็นตัวท็อปนะนี่จะเป็นซี่ลวดนะคะซี่ลวดก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะคะที่ประหยัดนะแล้วก็ รุ่นล้อแม็กด้วยนะคะแล้วคุณล่ะชอบไหมกับเวฟ110 ส่วนของเครื่องยนต์ก็ยังคงเป็นเครื่องยนต์ตัวเดิมอยู่นะคะ Smart Engine นะคะ 110 cc ระบบหัวฉีด PGM-FI อัตราการประหยัดน้ำมันสูงสุด 71.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ แล้วก็เอาหนึ่งจุดเด่นไฮไลท์ของรุ่นใหม่ก็คือระบบเบรกใหม่นะคะสำหรับ All New Honda Wave 110 2026 นั้นจะได้อัปเดตนะคะหรือว่าอัปเกรดนะคะเป็นระบบ Combine Brake ด้วยนะคะทุกคนที่จะช่วยการกระจายแรงเบรกระหว่างล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังนะคะทำให้เบรกได้แบบมีประสิทธิภาพด้วยนะคะขับได้อย่างมั่นใจแล้วก็ปลอดภัยกว่าเดิมนะคะ ใครที่ อยากจะ มีนะคะรถจักรยานยนต์คันใหม่สักคันหนึ่งนะคะอีกหนึ่งทางเลือกนะฟีเจอร์ใหม่ที่ใช้งานได้จริงนะคะในชีวิตประจำวันเลยนะของเขาก็จะมีช่องชาร์จ โทรศัพท์มือถือช่องเก็บของอเนกประสงค์ด้านหน้านะคะแล้วก็ที่แขวนของอเนกประสงค์นะคะชอบไฮไลท์ตรงที่แขวนของอเนกประสงค์นี่แหละนะคะของเยอะค่ะแค่ไหนก็ไม่หวั่นนะด้วยที่แขวนของอันนี้จะเป็นตัวเดิมนะคะที่ไฟท้ายนี่จะเป็นตัวใหม่นะคะจะเพิ่มเจ้าตัว ทับทิมสะท้อนแสงนะคะนี่เป็นตัวท็อปนะ นี่จะเป็นตัวท็อปนะคะ ที่เป็น ก็จะมี ชอบตัวไหนชอบตัว ที่แขวนของอเนกประสงค์นี่แหละนะคะของเยอะแค่ไหนก็ไม่หวั่นนะคะด้วยที่แขวนของอเนกประสงค์นะแบบบิดล็อกนะคะตอบโจทย์การใช้งานนะคะหน้าปัดเรือนไมล์จัดเต็มทุกฟังก์ชันนะคะแสดงผลแบบชัดเจนเลยนะคะครบจบที่หน้าจอเดียวนะคะสะดวกด้วยทุกเส้นทางกับ กล่องเก็บของนะคะกล่องเก็บสัมภาระนะคะขนาดใหญ่จุได้ตั้ง10 ลิตรแน่นะคะตอบโจทย์ทุกการเดินทางไม่ว่าจะใกล้หรือไกลนะคะมีสีแล้วก็รุ่นให้เลือกมากด้วยนะคะเพิ่มรุ่นพิเศษก็คือเจ้าตัว Special Edition นะคะ เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างนะคะถามว่า Special Edition แล้วก็เจ้าตัวล้อแม็กเนี่ยนะคะต่างกันตรงไหน ไม่ต่างนะ <laughs> ไม่ต่างนะทุกคนนะคะล้อแม็กสตาร์ทมือดิสเบรกนะล้อแม็กพิเศษนะคะก็คือสตาร์ทมือดิสเบรกเหมือนกันนะคะก็จะเป็นขาวน้ำตาลแต่ว่า จะพิเศษตรงล้อแม็กรุ่น Edition นะคะจะมี2สีก็คือสีขาวแล้วก็ สีดำน้ำตาลนะคะล้อแม็กสีน้ำตาลนะคะแล้วก็รุ่นล้อแม็กนะคะสตาร์ทมือดิสเบรกนะคะก็จะมีล้อแม็กนะคะเป็นล้อแม็กนะ3สีด้วยกันก็จะเป็นสีเทาน้ำตาลสีน้ำเงินแล้วก็ สีแดงนะคะ ส่วนรุ่นล้อซีลวดนะคะนี่จะเป็นรุ่นท็อปนะคะสองสีด้วยกันนะคะ ก็จะเป็น เทาดำน้ำเงินดำนะแล้วก็ดำน้ำตาลนะคะแล้วก็สีดำนะสีดำนั่นคือล้อซีลวดสตาร์ทเท้านะคะเป็นสตาร์ทเท้ารุ่นดรัมเบรกนะคะไม่มีนะตอนนี้นี่มีอยู่แค่3รุ่นนะคะที่มาเนี่ยนะคะเป็นอย่างละ2สีนะคะทั้งล้อแม็กที่เป็น ตัว Edition นะคะเป็นโลโก้สีทองนะคะตัวท็อปรองท็อปตัวรองท็อปก็จะมีสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงนะคะสีดำแล้วก็สีน้ำเงินนะคะล้อสีลวดนะคะสนใจก็เนี่ยเข้ามาสอบถามกันได้นะคะที่ ศูนย์ Honda Wing Center หรือว่า Wing Shop หรือว่า Dealer นะคะทั่วประเทศเลยแล้วกันนะคะส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดเรานะคะก็มาชมได้นะคะที่ปรีชาพานิชร้อยเอ็ดโลกันนะเนาะฟรีดาวนะคะช่วงนี้ ฟรีดาวค่ะไม่จำเป็นต้องมีรถค้ำนะคะถ้าคุณอยากจะได้ไปไว้ใช้งานนะคะดีไซน์เนี่ยดีไซน์ใหม่ ทันสมัยค่ะสวยนะคะสวยมากค่ะท้ายเนี่ยนะคะไฟท้ายก็จะเป็น LED ใหม่นะคะสว่างคมมองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะช่วยเพิ่มความปลอดภัยค่ะเสริมความมั่นใจกับการขับขี่นะคะแม้ในเวลากลางคืนนะคะที่ด้านหน้าไฟเลี้ยวเขาก็จะเป็นทรงใหม่นะคะง่ายๆเลยค่ะ เหมือนกับขี่เวฟ125เลยทีเดียวนะคะ เหมือนกับขี่เวฟ125นะไฟท้ายก็สวย ไฟท้ายเขาก็สวยนะคะนี่จะเป็นล้อซีนะล้อซีอุ้ยล้อซีว่าสัน ล้อซีลวดนะคะนี่ก็จะเป็นล้อซีลวดนะ All New Honda Wave 110 ค่ะรถครอบครัวยอดนิยมนะคะรุ่นใหม่ 2026 นะคะสดกว่าเดิมในทุกมิติค่ะหากพูดถึงรถครอบครัวที่ทั้งประหยัดแรงทนแล้วก็ราคาจับต้องได้นะคะรวมไปถึงค่าบำรุงรักษาค่อนข้างที่จะนะถูกและหาง่ายด้วยนะคะต้องเป็น Honda ตระกูลเวฟนี้เท่านั้นนะคะในแต่ละ ปีนะคะในแต่ละปีในแต่ละเดือนนะคะก็จะมีฟิวชั่นใหม่ๆมานะคะแล้วก็ปีนี้นะคะล่าสุด Honda ได้ยกระดับความนิยมขึ้นไปอีกขั้นกับ All New Honda Wave 110 ที่ไม่มี I นะคะทุกคนที่ออกมาพร้อมดีไซน์อัปเกรดนะคะอัปเกรดแบบทันสมัยยิ่งขึ้นนะคะกับเทคโนโลยีใหม่แล้วก็ยังคงความประหยัดเหมือนเดิมนะคะสนใจก็เนี่ยเข้าไปชมได้นะคะที่ศูนย์จำหน่าย Honda นะคะ Wing Center หรือว่า Wing Shop นะคะปรีชาพานิชทุกสาขาแล้วกันนะคะมีฟรีดาวด้วยนะคะเชื่อใจเป็นที่หนึ่งกับ Honda Wave ค่ะขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ